จ้าเอ จ้าเอจ้าเอ คึกใหญ่เลยนะ แสงเอ้ย แสงครับ <laughs> ดูสิครับ ก็สวัสดีนะครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านเลยครับผม วันนี้ก็พบกับเราเช่นเคยนะครับผมทางช่องพลายแสงจันทร์ Channel นะครับวันนี้มาพบกับเด็กน้อยขี้ดื้อนะครับผมเช่นเคยนะครับผมเนาะ พบกับเด็กน้อยขี้ดื้อจอมซนครับผม หนุ่มหน้ามนคนบ้านนอกครับผมแสงจันทร์ของเรานะครับวันนี้ ดูสิครับคึกใหญ่เลยครับ แสงเอ้ยเป็นไรลูกวันนี้กินยาผิดซองบ่ฮะ เละหมดครับยาคุณแม่เนาะ เละหมดเลย จ้าเอ๋ ทักทายแม่แม่กันลูกเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจอของหวาน
เจอของเนี่ยครับผม เห็นของทานนะครับเนาะ ของทานเล่น <laughs> อาหารว่างครับผม หิวแล้วครับหิวแล้ว หิวแล้วแม่แม่จ๋าเร็วๆหน่อยครับ แม่ครับเร็วๆนะครับอย่าไปดึงเขานะลูก
อ่ะถอยถอยถอย ถอย
อืม
ลัว
ตกแล้วจะรีบไปไหนลูกหืม
เร็ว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 
ยังเคี้ยวอยู่ อร่อยไหมครับ นี่ครับคุณแม่ป้อนไม่ทันใจครับ ดูสิครับ <laughs> ระวังมีดนะเอ้ยคุณแม่เอ้ย ดูสิครับ <laughs> หิวอย่างแรงครับผมเนาะของชอบเลยครับผม คุณแม่ไม่ป้อนไม่ทันใจก็ดึงมือเลยครับ อร่อยไหมลูกหืม อร่อยไหมครับ ขอดูนะครับคุณแม่อย่าเพิ่งให้ดิขอดูเขาจะทำยังไง สกิดแล้วครับ ดูสิครับ ดู แม่แม่ โอ้ยดูสิครับความอ่อนของเขานะครับผมเนาะ อ่อนแบบได้ใจเลยนะครับเนี่ย อ่อนคุณแม่นะลูกหืมไม่อ่อนคุณพ่อบ้างบ่ คุณพ่อไม่มีอะไรทานหรอก เออไม่อ่อนเลยครับคุณพ่อไม่อ่อนเลย อ่อนแต่คุณแม่เนาะ น้อยใจแล้วนะเนี่ยน้อยใจแล้วนะ ไหนจะอ่อนไหมดูสิ ยื่นมือให้เลยเนี่ยเอา ไหนโอ้อ่อนเหมือนกันอ่อนเหมือนกันโอเคครับโอเคครับ หมดยังแม่
เดี๋ยวไปล้างก่อน
เดี๋ยวเราคุณแม่ไปล้างก่อนนะลูกนะ โอ้เรียกแล้วครับเรียกแล้ว แม่ครับเร็วๆหน่อยครับ คุณแม่ยังไปล้างอยู่ครับดูดูครับผมดูอาการของน้องนะครับผม ดูสิครับ หาแล้วครับหาแล้วเศษเศษที่ตกอยู่ในพื้นเอาหาแล้ว เร็วๆหนะครับคุณแม่ครับเร็วๆหน่อย เร็วๆหนะครับ หิวแล้วหนูหิวแล้ว หิวแล้วเร็วๆหน่อย โอเคครับโอ้อยู่ไม่ได้แล้วครับนี่ นี่ครับมองเห็นอยู่ครับนี่ ดูสิครับดูอาการของน้องนะครับผมดูสิครับ ดูอาการของน้องครับผมกังวลกระวายแล้วครับจะได้กินอีกไหมเนาะดูสิครับ ดูสิครับ ดูสิครับแม่แม่จ๋าดูน้องทำสิครับ โอ้ดูดูสิจะปีนป่ายออกมาอย่างเดียวเลยครับนี่ ดูสิครับ อืมนี่ นี่ครับ เนาะคุณแม่ก็ล้างครับแกะเปลือกออกอยู่ครับคุณน้องก็อยู่ไม่ได้เลยครับนี่ น้องแสงจันทร์ของเราก็อยู่ไม่เป็นสุขเลยครับ หิวมากหิวมากเลยเร็วคุณแม่หิวมากเลย ทำยังไงดีทำยังไงดีเอาโชว์ซะหน่อยโชว์ซะหน่อย โชว์ยังไงอย่างนั้นลูก ไม่หันหลังอย่างเงี้ย โชว์มาโชว์มาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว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 ขึ้นมาถ้าไม่ขึ้นมามาให้ฐานนะอะเดอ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 ตาเอตาเอ หิวครับหิวหิวอย่างแรงเลยครับผมทำยังไงแม่จ๋า แม่จ๋าเร็วๆหน่อยสิครับ คุณแม่ครับหนูไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ รีบหน่อยสิครับ ดูสิครับ โอ้ยอ่อนใหญ่แล้วครับ อ่อนใหญ่แล้ว หนุ่มผมยาวของเราอ่อนใหญ่แล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วเสร็จยังเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอ้ยดูสิครับดูสิครับดูอาการของน้องสิครับ หิวอย่างแรงเลยครับวันนี้กินโชว์แล้วครับวันนี้กินโชว์นะครับผม วันนี้กินกินอะไรคุณแม่ ฮะ
กินบัวหิมะจ้า
อ๋อกินบัวหิมะครับผมของอร่อยต้องกินทีละนิดทีละน้อยครับผมเดี๋ยวหมด <laughs> ไว้กินทีละนิดทีละน้อยครับผม อย่าเพิ่งให้เขาอย่าเพิ่งให้เขาให้เขาทานก่อนให้เคี้ยวก่อน อร่อยไหมลูก หืมอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อืม เสียงครับ เสียงดังจบๆเลยครับ อร่อยไหมครับ น้องแสงอร่อยไหมครับ จะดึงมือคุณแม่เข้าไปด้วยครับผมเนาะ รีบๆหน่อยคุณแม่ไม่ทัน ดูสิครับดูสิครับ ดูสิครับ รีบๆหน่อยคุณแม่รีบๆหน่อย หนูหิวแล้วเนี่ยจะกินโชว์ซะหน่อยเนี่ย จะกินให้แม่แม่ดูว่าหนูก็กินได้แล้วกินได้หลายอย่างแล้ว ดูสิครับดูสิครับเคี้ยวยังไม่หมดเลยครับยังอยู่กับปากอยู่เลยครับยังดึงแม่เข้าไปอีกครับ ชอบมากๆเลยชอบมากๆเลยครับผม อีกอีกแม่อีกแม่อีกแม่ดูสิครับ <laughs> ไม่ทันครับไม่ทันครับผมไม่ทันครับโอ้ยลวกเอาที่เอาล้างก่อนล้างก่อน โอ้ยดูสิครับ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  โอ้ดูสิครับโอ้ยลวกอีกแล้วคุณแม่ทำไมทำอย่างนั้นนะคุณแม่โอ้ยคุณแม่ครับเร็วๆหน่อยสิครับไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วดูสิครับ
ว้าย
ไม่ไหวแล้วครับโอ้ยดูสิครับเนาะโอ้
ยัดเข้าไม่ลึกก็ขาดหลุด
ย หิวอย่างแรงวะลูก หิวอย่างแรงแหละครับ ชอบครับของชอบนะครับเนาะ ของชอบเลย สกิดใหญ่เลยครับยังปากเคี้ยวอยู่ครับแต่มือสกิดเนาะงวงสกิดใหญ่เลยดูสิครับ ดูสิครับแม่ แม่ อร่อยเลยอร่อยเลยครับครับครับ อร่อยเลยเร็วๆนะแม่ หมดยังแม่ อร่อยไหมครับ โอ้โหรีบรีบครับรีบ รีบมากๆเลย หิวหิวครับ ของอร่อยครับหิวครับหิว อิ่มหรือยัง ดูท่าทางกี่อิ่มแล้วมั้ง <laughs> ดูท่าทางกี่อิ่มแล้วมั้งนี่ หมดยังแม่
เหลือนี้
เหลือนิดนึงอ่ะเหลือนิดนึง ป้อนไม่ทันครับผม อืม อารมณ์ดีแล้วครับ อารมณ์ดีแล้ว เดี๋ยวเรากินเสร็จเนาะเดี๋ยวเราจะ ดูว่าน้องอิ่มแล้วจะเป็นยังไงครับผมเนาะอาการของ ช้างน้อยครับผมที่ พอได้ของตกถึงท้องแล้วครับผมจะมีอาการร่าเริงไหมครับเนาะเดี๋ยวเราติดตาม
กินสุดท้ายแล้วเนี่ย
ชิ้นสุดท้ายแล้วอิ่มแล้วมั้งครับนี่ สงสัยจีบแล้วครับนี่ อิ่มยัง โอ้ <laughs> โมโหมีโมโหด้วยครับผม
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะหมดแล้วนะ
หมดแล้วนะ
หมดแล้วนะ
หมดแล้วนะโมวีแล้วนะ โอเคหมดแล้ว
หมดแล้วนะ หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วอิ่มยังลูกหืม อิ่มยังครับหมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว
แค่นี้พอเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มี
กินวันละนิดวันละน้อยครับผม
วันนี้สี่หัวแล้ว
สี่หัวแล้วเหรอวันนี้ หมดแล้วหมดแล้วหมดเลยนะลูก หนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อนใช่ไหมลูกหืม โอเคไหมครับ ไม่หายครับเนาะไม่พอครับไม่พอครับผม ไม่พอแล้วทำยังไงนี่ฮะ คุณแม่ทำไมมาทำอย่างนี้นี่ ยังไม่อิ่มเลยคุณแม่เอ๋ย
เก็บ
ดูครับเก็บเศษเล็กเศษน้อยครับผมเศษร่วงลงพื้นนะครับ <laughs> ดูสิครับโอ้ยน่าสงสารจังเลยครับผม ดูสิครับ
แม่ว่าดินเขาจะเอามาให้มันอย่าง
เออเขาเอาไมโครไปแล้ว
ได้
โอเคครับเดี๋ยวให้ของเล่นดีกว่าเนาะอ้าว อิ่มแล้วจะเล่นได้ไหมอ้าวจับขึ้นไปเลยจะฉลาดไหมครับนี่ดูน้องก่อนครับผม เอาของเล่นขึ้นไปได้ไหมครับ เอาละเอาละ
หรือ
เอาละโอ้โหสุดยอดเลยครับดูสิครับ ดูสิครับ <laughs> อิ่มแล้วก็ทำยังไงอิ่มแล้วก็นี่แหละครับผม นั่งกกไข่ไปเลยวันนี้ มีความสุขแล้วอิ่มแล้วครับเนาะ หนังท้องตึงนะครับผมหนังตาก็เริ่มหย่อนแล้วครับผม <laughs> ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว <laughs> ได้แล้ว คุณตาหิ้วหิ้วตะกร้าไปไหนแล้วดูครับดูสิครับดูสิครับคุณตาจะหิ้วตะกร้าไปไหนแล้วคุณตาคุณตาแสง <laughs> คุณตาแสงจะไปไหนนะคุณตาแสง <laughs> ดูสิครับดูสิครับโอ้โหคึกใดนะครับท้องอิ่มแล้วก็อย่างนี้นะครับผม นอนเถอะลูกเอ้ยนอนเถอะ นอนเถอะลูก นอนลงนอนลงเลย ไม่เอาไม่เอาจะเล่นพ่อจะเล่น ไม่ได้ไม่ได้ ยังมีแรงแล้วมีแรงแล้ว มีแรงแล้วมีแรงแล้ว มีแรงแล้วครับ ดูสิครับดูสิครับ ดูสิครับน่าน เสียใจด้วยนะครับเจ้านาย
นะ
เดี๋ยวแม่เก็บให้เดี๋ยวแม่เก็บให้
เอา เอาเอาเอาเข้าเอง
จับเอาลูกจับเอาหูหิ้ว
ไม่ยอมจับนี่ได้กลิ่นอยู่
ได้กลิ่นของกินเนาะกับมือคุณแม่
ได้กลิ่นของกิน
เออไม่ยอมเอาเลยเหรอลูกหืม เออแม่มานี่มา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 แสงเอ้ยแสงเอ้ยมาทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ้ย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 ดูสิครับ มีความสุขไหม action เลยครับ action สวยๆ action สวยๆดูสิ ดูครับดูเด็กซนสิครับ แต่กกไข่ใช่แล้วครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ให้ดูนะครับผมเนาะ ว่าน้องนะครับ เวลาหิวแรงๆจะเป็นยังไงเนาะ ก็จะอ้อนอย่างนี้ครับดึงมือเลยครับป้อนไม่ทันก็ดึงมือคุณแม่เข้าไปนะครับอย่างที่ไม่ไม่เห็นนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็กดไลค์กดแชร์ให้พ่อควานด้วยนะครับผม ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผม เนาะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมบ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วลูกไปแล้ว โอเคครับ